คุยทุกเรื่องบอลกับภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ชูสละครับลิโนลาตราหมีเปิดตัวซบฟลาเมงโกทีมในลีกบ้านเกิด ซามูเอล ลิโนเพิ่งย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปอยู่กับฟลาเมงโกในลีกบ้านเกิด ออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่เกรงใจอดีตต้นสังกัด โดยเขาบอกตรงๆว่าตอนนี้ฟลาเมงโกเหนือกว่าตราหมีในทุกด้านลิโน่ถูกขายให้กับฟลาเมงโกได้ค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านยูโร บวกกับโบนัสอีก สอง ล้านยูโร และเป็นการกลับลีกบ้านเกิดอีกครั้ง เพราะเจ้าตัวเคยอยู่กับอะคาเดมี่ของฟลาเมงโก ตอนนี้ฟลาเมงโกดีกว่าแอตเลติโกมาดริดแล้ว ทั้งโครงสร้างของสโมสร สนาม ทุกอย่างใหญ่กว่า ปีกชาวบราซิเลียนในวัย ยี่สิบห้า ปีให้สัมภาษณ์กับมาก้า แม้จะวิจารณ์แบบตรงไปตรงมา แต่ลีโน่ยังกล่าวขอบคุณกับสโมสรเก่าในข้อความอำลาว่า เพื่อนๆ วันนี้ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ทำให้สองปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตของผม ขอบคุณทีมงานโค้ชทุกคน โดยเฉพาะคนที่คอยสนับสนุนผมเสมอมา ขอบคุณมากจริงๆแอตเลติ ผมจะคิดถึงพวกคุณนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ทั้งนี้ตลอดสองฤดูกาลกับตราหมี ลิโน่ลงเล่นไป เก้าสิบสาม นัด ยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์ เขาต้องอำลาทีมเพราะโควต้าผู้เล่นนอก อี ยู ของสโมสรที่เต็ม ทำให้ทีมต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับติอาโกอัลมาด้าแข้งใหม่ ฉูสละครับเซลต้ายืมพ่วงซื้อขาดซาลาโกซ่าปีกเสือใต้ สิบสอง ล้านยูโร เซลตาบีโก้ทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนเซ็นสัญญาคว้าตัวไบรอันซาลาโกซ่าปีกจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดที่ราคา สิบสอง ล้านยูโร ซาลาโกซ่ายังเหลือสัญญากับเสือใต้ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ภายหลังย้ายมาจากกรานาดาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านยูโร โดยแข้งวัย ยี่สิบสาม ปี เพิ่งลงสนามให้กับบาเยิร์นไปเพียง เจ็ด นัด และฤดูกาลที่แล้วไปอยู่กับโอซาซูน่าได้รับโอกาสลงสนาม ยี่สิบแปด เกม เซลต้ามองเห็นถึงศักยภาพเข้าทาบทาม จนปิดดีลยืมซาลาโกซ่ากลับมาลีกบ้านเกิดอีกครั้ง เพื่อเตรียมช่วยทีมในศึกยูโรปาลีกฐานีดาวเตะตุรกีทัพกระทิงดุ สาม นัด เป็นการเสริมทัพรายที่สี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ของเซลตาบีโก้ต่อจากเฟรานคุตกล้า อีเล็กซ์โมริบา และอีโอนุตราโด ฉูสละครับตราหมีปล่อยยืมเลอมาไปจีโรนาแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาด แอตเลติโกมาดริดปล่อยตัวโตมัสเลอมา มิดฟิลด์ส่วนเกินเข้าร่วมทีมจิโรนาคู่แข่งร่วมศึกลาลิกาสเปนด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้แต่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดสัญญาของเลอมากับตราหมีจะหมดลงในปีหน้าและทีมดังจากมาดริดก็ตั้งความหวังว่าแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีจะโชว์ฟอร์มในการยืมตัวได้อย่างโดดเด่นเพื่อให้มีผู้สนใจยื่นซื้อตัวเข้ามา ราโยบาเยกาโนโอซาซูน่าและเซลตาบิโกต่างก็สนใจในตัวเขาแต่สุดท้ายกลายเป็นจิโรนาอีกหนึ่งทีมบนลีกสูงสุดแดนกระทิงดุได้ตัวเลอมาไปครองโดยยอมรับภาระค่าเหนื่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องจ่ายให้กับตัวนักเตะด้วยเลอมาอยู่กับทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ภายหลังจากคว้าแชมป์โลกกับฝรั่งเศสแล้วย้ายออกจากโมนาโกด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านยูโรทั้งนี้ดาวเตะเลือดหอมลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก นัดทำไป สิบ ประตูกับอีก สิบเก้า แอสซิสต์รวมคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยอย่างไรก็ตาม สองฤดูกาลหลังสุดเลอมาเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจนได้ลงสนามรวมกันแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้น ฉูสละครับสิงขายสมิธแบ็กดาวรุ่งให้สตาร์บุกทีมในเครือ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโร เชลซียืนยันการขายอิเช่ซามูเอลสมิธแบ็กซ้ายดาวรุ่งไปสตาร์บุกทีมร่วมเครือข่ายในลีกเอิงปรากฏค่าตัวบนหน้าสื่อ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรอดีตเด็กฝึกของเอเวอร์ตันเข้าร่วมอะคาเดมี่ของสิงห์บลูส์ด้วยค่าตัว สี่จุดเจ็ด ล้านยูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นในกับชุด ยู สิบแปด และ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปรวมกันทั้งสิ้น ห้าสิบสอง นัดโดยแข้งวัย สิบเก้า ปียังไม่เคยลงเล่นทีมชุดใหญ่ของเชลซีเลยและล่าสุดเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของสตาร์บุกทีมเจ้าของเดียวกันกับเชลซีด้วยการเซ็นสัญญาถึงกลางปี สองพันสามสิบ ซามูเอล สมิธจะได้ร่วมงานอีกครั้งกับฟิลิเป้ โคเอลโยเจ้านายเก่าชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของเชลซีซึ่งเพิ่งถูกแต่งตั้งเป็นมือขวาให้กับเลียมโรเซเนียกุนซือผู้คุมสตาร์บุกจบอันดับเจ็ดเตรียมไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลใหม่ ฉูสละครับชาก้าภูมิใจกลับพรีเมียร์ลีกเซ็นซบแมวดำสามปีค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ กรานิตชาก้ากองกลางมากประสบการณ์ย้ายจากห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่กับแมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับเซ็นสัญญายาวสามปีมิดฟิลด์วัยสามสิบสองปีได้มาด้วยค่าตัวราวสิบสามล้านปอนด์และมีค่า add-on เพิ่มอีกสี่ล้านปอนด์ตามผลงานที่กำหนดเอาไว้โดยแถลงการของสโมสรระบุว่าซันเดอร์แลนด์ยินดีจะประกาศการเซ็นสัญญากับกรานิตชาก้าเหลือการสะสางเอกสารระหว่างประเทศมิดฟิลด์รายนี้ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแบบไม่มีการเปิดเผยค่าตัวและเซ็นสัญญาสามปีในทีมสเตเดียมออฟไลท์ทางด้านของแข้งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ระบุว่า ผมภูมิใจมากที่ได้มาที่นี่ ตอนที่ผมได้คุยกับสโมสรผมตื่นเต้นมาก ผมรู้สึกถึงพลังงานและหัวจิตหัวใจของผู้คนและนักเตะ มันตรงกับที่ผมต้องการ ผมรู้สึกดีจริงๆ เรากลับมาอยู่ในที่ที่สโมสรต้องอยู่ เราอยากอยู่ที่นี่แล้วขีดเขียนประวัติศาสตร์ร่วมกัน ผมรู้สึกว่าตัวเองพร้อมช่วยเหลือทีม ด้วยประสบการณ์และคุณภาพที่มี เราต้องค้นหาตัวเองในสนาม แต่ผมคิดว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ชาก้ากล่าวทิ้งท้าย ฉูสละครับบาเยิร์นเปิดตัวลุยส์ดิอาซจากลิเวอร์พูลเซ็นถึงปี สองพันยี่สิบเก้า สวมเบอร์ สิบสี่ บาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวลุยส์ดิอาซอย่างเป็นทางการ หลังตกลงคว้าตัวมาจากลิเวอร์พูลโดยค่าตัวรวม เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร เซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ เตรียมลุยศึกบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลใหม่ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลล่าสุด ประกาศสัญญาคว้าตัวลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียในวัย ยี่สิบแปด ปี มาจากหงแดงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยค่าตัวรวมโบนัสสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้เสือใต้เคยยื่นข้อเสนอเบื้องต้นที่จำนวน ห้าสิบแปดจุดหก ล้านปอนด์ แต่ก็ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธ กระทั่งล่าสุดทั้งสองสโมสรก็สามารถหาข้อตกลงกันได้ โดยดิอาซจะเซ็นสัญญาระยะยาว สี่ ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า และจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ลงสนามสำหรับแข้งทีมชาติโคลอมเบียรายนี้ไม่ได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลพ่ายต่อเอซีมิลาน สองประตูต่อสี่ที่ฮ่องกง เนื่องจากได้รับอนุญาตให้บินจากเอเชียไปยุโรปเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและเตรียมเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ ดิอาซย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ลงเล่นให้กับหงส์แดงทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นัด ยิงไป สี่สิบเอ็ด ประตู โดยฤดูกาลล่าสุดเจ้าตัวทำงานได้ดีที่สุดในอาชีพ ด้วยการกระซวกไปถึง สิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการ และมีส่วนสำคัญในการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ขณะที่ฝั่งของลิเวอร์พูลมีการเสริมตัวรุกเข้ามาทดแทนเรียบร้อย ทั้งฟลอเรียนเวียสและอูโกเอคิติเก้ และยังให้ความสนใจในตัวอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกของสาริกาดงนิวคาสเซิลอีกรายด้วย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม